จะมีอยู่หนึ่งหมาที่แม่เตรียมอุปกรณ์อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเมินหน้าใส่แม่แบบนี้แหละค่ะ พอแม่ชวนไปอาบน้ำก็ทำหูทวนลมไม่มองหน้าแม่ด้วยนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ถิ่นไม่อาบหรอกน้ำอ่ะวันเนี้ย
และตอนที่แม่ไปเตรียมน้ำอุ่นให้ก็แอบขึ้นมานอนอยู่บนเตียงค่ะ
โถโถโถ
โอ้น่าสงสารเด็กไม่อยากอาบน้ำพอแม่จับมือว่าไปอาบน้ำกันมีการดึงมือหนีแม่ด้วยนะ
อืม
เห็นหน้าแบวๆแบบนี้บทจะดื้อก็ดื้อหัวชนฝาเลยนะคะ และตลกมากนะคะ ความที่ไม่อยากอาบน้ำของกฐิน พอแม่หันหลังให้เท่านั้นแหละ เนียนวิ่งขึ้นไปหลบข้างบนเลยค่ะ
แต่สุดท้ายถิ่นก็ไม่รอดอยู่ดีหนีตั้งหลายรอบถิ่นก็ต้องไปอาบน้ำโอ้ยอย่างเซ็งเลย
จะไม่อาบน้ำยังไงไหวกฐินไม่ได้อาบมา2 อาทิตย์แล้ว อาทิตย์ที่เราก็ไปบ้านยายเน่าไม่ไหวแล้วเราอ่ะ อันนี้คืออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีอาการแปลกๆค่ะ ก็เหมือนงอนแม่แหละ พอแม่จะเป่าขนก็คือจะแบบขดตัวจนเหลือเล็กนิดเดียวไม่ให้แม่เป่าค่ะ
ไม่ยอม
เหมือนแบบประท้วงอ่ะ
อยากทำอะไรก็ทำเลยถิ่นงอนแม่แล้ว
โถโถโถประเด็กขี้งอน ก่อนจะพาไปอาบน้ำก็สารพัดจะบอกค่ะว่าอาบน้ำเสร็จแม่จะให้กินขนมนะ
ตอนแรก
ก็ไม่ยอมพออาบเสร็จแล้วก็มาทวงขนมแม่ มันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนกันหน่อย
ก็ไหว้แม่
รัวๆหมุนโชว์ไปหลายรอบเลยค่ะ
เกิดเป็นถิ่นนี่มันลำบากจริงๆ กว่าจะได้กินขนมแต่ละชิ้นมาหมุนต้องมาไหว้
ต้อง
แต่ถิ่นก็ต้องยอมนั่นแหละเพราะว่าถิ่นเห็นแกกิน คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะบาย